คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งวันนี้นะฮะที่ หลายฝ่ายก็ให้การ เรียกว่าจับตาและเป็นห่วงก็คือกรณีที่ทางจังหวัดภาคใต้นะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็สงขลาเนี่ยมีการก่อความไม่สงบเกิดขึ้น มีการเรียกว่าทั้งเผา วางระเบิดนะครับในหลายจุดด้วยกัน รวมทั้งหมดเนี่ย40 จุด คุณผู้ชมฮะ4จังหวัดที่ว่าเนี่ย40 จุด ไล่เรียงกันมีที่ไหนบ้างเริ่มที่ยะลานะฮะ ยะลาเนี่ยมี11จุดครับเผา เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะฮะเครือข่าย AIS ที่บ้านกาบังหมู่ที่7ตำบลกาบังนะฮะ แล้วก็เผาอีกจุดหนึ่งเป็นเสาสัญญาณเหมือนกันที่บ้านลือเนง ตำบลปะแต แล้วก็จุดที่3เนี่ยบริเวณบ้านปูโละสนีแย นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านแหลอำเภอทานโตนะฮะ จุดที่4เผายางรถยนต์ฮะที่บริเวณสี่แยกบ้านแหล แล้วก็จุดที่5อันนี้ เป็นเพลิงไหม้นะฮะบริเวณร้านขายเฟอร์นิเจอร์ครับที่บ้านเงาะกาโป จุดที่6ไฟไหม้โรงงานไม้ยางพารานะครับที่บ้านเจาะบันตังตำบลบันนังสตานะครับ จุดที่7คือเหตุเพลิงไหม้เสาไฟฟ้าบริเวณ3แยกทางเข้าบ้านกูแบ จุดที่8เป็นเหตุลอบวางเพลิงบริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าจำกัดตรงเนี้ยน่ากลัวมากเพราะว่าเป็นโรงบรรจุแก๊สปตท.นะครับ
ค่ะ
อยู่ในตำบลท่าสาบอำเภอเมืองนะฮะจุดที่9เป็นเหตุลอบวางระเบิดที่โรงงาน วันพาเมลทัลชีตนะครับ อยู่ที่บ้านบันนังบูโย จุดที่10เป็นการลอบวางเพลิงในโรงโม่ธนบดีที่บ้านกูเบ และจุดที่11นะครับ เหตุลอบวางเพลิงเสาส่งสัญญาณมือถืออันนี้เป็นเครือข่ายระบบทูนะฮะที่ตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปีนังอันนี้คือ11จุดที่อยู่ในยะลา
ส่วน 20 จุดในจังหวัดปัตตานีนะคะคุณผู้ชมมีจุดแรกค่ะเหตุไฟไหม้ร้านสะดวกซื้อนะคะที่ตำบลปูยุทธจังหวัดปัตตานีเหตุที่2ค่ะจุดที่2เหตุระเบิดภายในปั๊มน้ำมันปตท.ที่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีเหตุเพลิงไหม้ร้านสะดวกซื้อที่พื้นที่บ้านบางปูตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเหตุเผาเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เก่านะคะริมถนนเส้น 4092 ในพื้นที่บ้านเจาะบาแนค่ะอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีเหตุเผายางรถยนต์บนถนนหมายเลข 410 หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมาะมาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเหตุเผายางรถยนต์บริเวณโค้งบ้านบางงูกาหมู่ที่ 4 ที่อำเภอยะรังปัตตานีค่ะเหตุเผาร้านสะดวกซื้อหน้ามหาวิทยาลัยฟาดอนีที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเหตุวางเพลิงร้านสะดวกซื้อนะคะสาขาหน้าโรงพยาบาลโคกโพ ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี แล้วก็เหตุวางเพลิงห้องพักรายวันโฮมสวีทรีสอร์ทในพื้นที่หมู่ 6 ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี แล้วก็จุดที่ 10 นะคะ เหตุเผายางบริเวณสะพานชะเมาที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
จุดที่ 11 ครับไฟไหม้สำนักการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอทุ่งยางแดงจุดที่ 12 เป็นการพยายามลอบวางเพลิงร้านสะดวกซื้อนะครับก็คือเซเว่นสาขาอำเภอไม้แก่นจุดที่ 13เป็นเหตุลอบวางเพลิงสายสัญญาณโทรศัพท์นะครับบริเวณเสาไฟฟ้าสนามฟุตบอลบ้านปากูจุดที่ 14 พยายามจะวางเพลิงสายสัญญาณโทรศัพท์เหมือนกันอันนี้เป็นที่บ้านจมือคานะครับ อยู่ที่ตำบลปากูจุดที่ 15 เป็นเหตุลอบวางเพลิงเสาไฟฟ้าในพื้นที่บ้านมอแซงจุดที่ 16 เหตุเพลิงไหม้สายอินเทอร์เน็ตครับอันนี้อยู่ที่ริมถนนหมายเลข 4060 พื้นที่บ้านอุแตบือราแงนะฮะจุดที่ 17 เหตุลอบวางเพลิงเสาไฟฟ้าครับบริเวณบ้านบินยาหมู่ที่ 4 ตำบล ตะโละไกลทองจุดที่ 18 เหตุลอบวางเพลิงในตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจุดที่ 19 วางเพลิงสายเคเบิลนะครับในพื้นที่ตำบลตะปิ้งอำเภอสายบุรีและจุดที่ 20 ลอบวางเพลิงยางรถยนต์ในพื้นที่ตำบลบางเก่าอำเภอสายบุรีอันนี้จะเป็นของจังหวัดปัตตานีจะเยอะหน่อย 20 จุด
ค่ะ
หลังจากนั้นก็นราธิวาส
นราธิวาสมี 7 จุดนะคะ จุดแรกก็คือเหตุเผารถเกลี่ยถนนค่ะ หมายเลข 4056 เขตรอยต่อบ้านกูวา หมู่ที่ 5 กับบ้านบางโงมฮูมอนะคะ หมู่ที่ 5 ที่อำเภอสุไหงปาดี จุดที่ 2 เหตุเผากล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนบ้านตามุงค่ะ ในพื้นที่หมู่ 2 อำเภอศรีสาคร จุดที่ 3 เหตุเผากล้องวงจรปิดหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงคีรีที่อำเภอศรีสาคร จุดที่ 4 เหตุลอบวางเพลิงโรงไม้บ้านปรียอที่อำเภอแว้ง จุดที่ 5 เหตุลอบวางเพลิงโรงงานดินขาวบ้านบางโงดูดุงที่อำเภอเจาะไอร้อง จุดที่ 6 เหตุเผากล้อง CCTV ในพื้นที่บ้านปูโปอำเภอรือเสาะและจุดที่ 7 เหตุลอบวางเพลิงในเหมืองแร่พื้นที่บ้านไอบาลอที่อำเภอจะแนะนะคะ คือนราธิวาสมี 7 จุดค่ะ
ครับแล้วก็จังหวัดสงขลา 2 จุดนะครับเป็นเหตุเพลิงไหม้เสาสัญญาณโทรศัพท์ AIS ตรงข้ามมัสยิดนุรุดดีนบ้านล่องควรนะฮะตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยครับ แล้วก็มีเหตุเพลิงไหม้เสาไฟฟ้าและเสาสัญญาณโทรศัพท์ DTAC ตรงที่ยูเทิร์นตูหยงนะฮะหมู่ที่ 2 บ้านตูหยงตำบล ปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา อันนี้คือ 2 จุดที่สงขลานะฮะเห็นไหมฮะว่ามีทั้งวางเพลิงไปแล้วพยายามจะวางเพลิงนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมดใน40 จุด คือเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบพื้นที่นะฮะหลายๆจุดละอยู่ระหว่างการรวบรวมวัตถุพยานแล้วก็เก็บหลักฐานเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้พันเอก เอกวรินทร์ชอบชูผล โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็บอกนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ย ที่ไปดูเนี่ยมันมีประมาณ30กว่าแห่งที่ยังไม่มีรายงานชัดเจน กำลังรวบรวมข้อมูลกันอยู่ตอนนี้พบผู้เสียชีวิต1รายนะครับที่ปั๊มน้ำมันที่สร้างใหม่ในอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องของการสร้างสถานการณ์ก่อกวนในพื้นที่ซึ่งครบรอบเหตุการณ์20ปีตากใบ ในปฏิทินอิสลาม11รอบในช่วงรอมฎอนครับจะไม่ตรงกับของเราที่จะครบรอบในวันที่25ตุลาคมปี67จึงจะครบรอบ20ปีอันนี้คือฝ่ายความมั่นคงเขาบอกอย่างนี้นะฮะ ทางโฆษกกอรมนภาค4ส่วนหน้ายังบอกอีกว่าการข่าวระบุว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย ได้เตรียมการมาพอสมควรหลายครั้งเราก็ได้รับการแจ้งเตือนและก็สามารถทำลายการเตรียมก่อเหตุของเขาได้แต่เมื่อคืนมีหลายพื้นที่จริงๆก็เฝ้าระวังอยู่ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มก่อกวนไม่มีหมายจับเพราะเป็นผู้ก่อเหตุหน้าใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะไม่อยู่ในระบบของทำเนียบผู้ก่อเหตุรุนแรง
ค่ะ
จึงยากที่จะเข้าไปดำเนินการ อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนี้ต้องหาเบาะแสแล้วก็หาความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีส่วนเกี่ยวกับเหตุการณ์มากน้อยแค่ไหนเท่าไหร่ และพิจารณาจากหลักฐานในที่เกิดเหตุของแต่ละพื้นที่
ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะสำหรับจุดที่8เนี่ยที่เป็นเหตุลอบวางเพลิงบริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าจำกัดหรือว่าโรงบรรจุแก๊สปตท.ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะทางด้านของทหารตำรวจก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะซึ่งที่นี่เป็นบริษัทจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าตั้งอยู่ภายในโรงงานบรรจุแก๊สค่ะที่อำเภอเมืองซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่คนร้ายที่มีการก่อเหตุช่วงกลางดึกที่ผ่านมานั้นสาเหตุเนี่ยคาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์นะคะแล้วก็ตอบโต้จากเหตุวิสามัญ2คนร้ายในพื้นที่สายบุรีในปัตตานีด้วยจากการตรวจสอบภายในบริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าจำกัดนะคะพบว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและโครงสร้างอาคารได้รับความเสียหายเพราะถูกเพลิงไหม้และจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าคนร้ายไม่ต่ำกว่า7คนถืออาวุธครบมือนะคะบุกเข้ามาจับมัดมือคนงานแล้วก็ให้อยู่รวมกันจากนั้นก็งัดประตูเหล็กทางด้านหลังแล้วเข้าไปก่อเหตุภายในตัวอาคารส่วนความเสียหายอยู่ระหว่างการประเมินนะคะเพราะว่าในพื้นที่ยะลาเองเนี่ยก็โดนทั้งเผาทั้งวางระเบิดเนี่ยถึง5อำเภอเลยทีเดียวอะค่ะขณะที่แม่ทัพภาคที่4นะคะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตามขั้นตอนค่ะโดยเฉพาะการดูแลป้องกันให้มีความปลอดภัยเร่งสอบสวนหาสาเหตุและแรงจูงใจในการก่อเหตุและต้องขยายผลไปยังผู้ร่วมก่อเหตุด้วยนะคะซึ่งก็เน้นย้ำว่าให้เจ้าหน้าที่และทุกภาคส่วนเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความระมัดระวังและกันพื้นที่เกิดเหตุการประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องและต้องดูแลรักษาความปลอดภัยกันสูงสุดเลยค่ะ
อันนี้ที่ยะลาที่เขาไปตรวจสอบเอาภาพนราธิวาสมาเลยฮะ นราธิวาสเนี่ยก็เกิดเหตุเหมือนกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะฮะเขาไปตรวจสอบละนะครับแล้วก็เรียกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปหาหลักฐานเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางกอรมนภาค 4ส่วนหน้าเนี่ยเขาขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับว่าหากผู้ใดพบเบาะแสหรือว่าวัตถุต้องสงสัยเนี่ยก็แจ้งไปได้นะครับที่โทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่ 4 ผอ.รักษาความมั่นคงภายในภาค 4 นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 061 173 2999 นะฮะ อีกทีหนึ่งเผื่อผิด 061 173 2999 หรือว่าสายด่วนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้านะครับ 1341 หรือว่าจะเป็นหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ก็ได้นะครับแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงอันนี้ที่กอรมนเนี่ยเขาฝากมา
ค่ะ แล้วก็ทางเพจของกอรมนอันนี้นะคะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ เหมือนหวังทำลาย ระบบเศรษฐกิจเนาะสาธารณูปโภคต่างๆด้วย
คือช่วงนี้มันเป็นเดือนรอมฎอนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็พี่น้องชาวอิสลามเขาก็กำลังถือศีลอดกันน่ะ
อา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ